คลิปนี้นี่เรามาอยู่ที่กุดบากเนาะอำเภอกุดบากนะคะ เดี๋ยวรอ FC เข้ามาเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีหนึ่งนะคะ อุ้ยไม่เห็นอันนี้ต้นอะไรพี่จอย
ต้นมะเดื่อ
อืม จอยโทรศัพท์มาไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้เอา
มะเดื่อปอง มา
ว่าจะแชร์นะคะ เดี๋ยว
มะเดื่อปอง
มาเดือปองมาซานกินได้ไหม
บ่ได้บ่ได้
กินมาได้ <laughs> มาเดือปองกินมาได้นะคะ ไลฟ์สด บรรยากาศนะคะเบื้องเข้า
มาเข้าเด้อมาเข้าอยู่กุดบากภูพาน น
นี่
ี่
เดี๋ยว
ห่วงเข่านี่นะสุดยอดเลย
นี่
บ้านน้องครับปีนี้เอาข่าวบ่เบิดเลยแหละเอ้ยวะ
เนาะแต่เนี่ยแต่ตรงนี้ก็เยอะมากละ
มึงดูดิ มึงนี่ ห่วงนึงอ่ะ2 คืบนะเอา
อืม
ปาดมันนี่ก่อนึงมันซ้ำใดล่ะหูก่อใหญ่ให้เด้พี่ ดูสินี่
ใหญ่จริงๆนะคะ
อยากแต่มันลม
เนาะเดี๋ยวสีนุ่นขอแชร์สักครู่นะคะ
งามแฮะ
FC ทุกคน ตอนนี้ ไม่รู้แชร์ได้ไหมนะคะ แชร์ไปเลย <laughs> เราจะเดินไปถึงไหนพี่จอยถึง
ไปดูตรงป่ายายไอ้ตรง
อ๋อ
ข้ากับปูนใหญ่
อ๋อ นี่ อันนี้ห้องน้ำเนาะ
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำห้องไฟฝาย นี่ ต่อไปก็คือเข้านามูลเนาะเวียก็จะได้นามูลด้วยพี่ละ
อ๋อ ไกลมากนะคะ
มูลทางแม่ มูลทางแม่นาน
ดูไปดูนะชาติกับน้องเวียกำลังทำอะไรนะคะ ไปดูกัน
แม่นบัดเลยได้นี่คือทางนี้เนี่ยคือติดฝายเนี่ยคือนายายบัดเลย
ทักทายกันได้ นี่นะคะ อุ้ย
โอ้เขานะงามแหงเด้อเขานะมึงดูโอ้น้องนนท์
โอ้นะชาติอะไร
ซ้ำกันกับหัวเลย
<laughs> ดูนะชาติกับน้องเวียทำอะไรนะคะ FC ทุกคนกำลังไลฟ์สดพอดีเลยนะชาติทักทาย FC หน่อย
ครับสวัสดีครับ
อ๋ออยาก
โอ
เอา
้
ตรงอยากตรง
ปลาที่โต้งนี่
โอ้อันนี้ปลาอะไรคะเขาเอิญ
ไหน ของพระมันมีปลาเข็งปลาข้อน้อย
ปลาเข็งปลาข้อน้อย
อาจอยจับเอาปูก่อนขั้นแรก
อืมนะคะ
เอาปูออกก่อน
โอเค
เอาใส่ไหนวะ ยันมันอันนั้น ยันมันไหน เออ อ่ะเวียเอา จับ
ยังอีกตัวนึง
นี่
ยังบอกพยายามจะน้อย
วิถีบ้านเฮาได้นี่เนาะ
อย่าให้มันอันนั้นเด้อเวียอย่าให้มันเหี่ยเด้อจับปลาถุงนั้นพี่จอย
นี่
ต่อ
วิถีบ้านเราได้นี่ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ได้กันเยอะ ปลาเข็ง
ปลาเข็งน้อยปลาคอ
อ๋อ
เออ
เติมยังอยู่นี่
อืม
ปลาข้อน้อยกับปลาเข็งน้อย
เอามะมก
อืม
มะมกใส่ผักอีตู่นี่คือสุดยอดเลยได้
ยกขึ้น
อืม
นี่น้องนนท์
ยกขึ้น ยกขึ้นเออนั่นแหละ
อ๋อ
โอเคไปเลย
โบ นี่
ก็ได้อีปูพร้อมสองตัว
ระวังปูหนีบนะคะ เหมือนเพลงเนาะ นี่บอเอสตรงอันนี้นี่บอ
แม่น เวลาน้ำมากอะ
ดักปลาไว้อย่างนี้บอ
ดักปลาไว้
เบียร์ตกน้ำมาก็ <laughs> อันนั้นเลยนะนี่ โอ้โหนั้นมาก
เขาหน่าใหญ่นานี้นาตัวน้องแค่งาม
ไปกลับเลยเอาไปให้พ่อเฒ่าหนุน
ใช่
นะ
นี่ค่ะบรรยากาศ อันนี้เราอยู่เขตอำเภอภูพานเนาะที่จริงเราก็มาอำเภอกุดบากแหละ แต่ว่านาพี่จอยตรงส่วนนี้นี่
แมนเพราะว่าบ้านหนองค้ามันเป็นบ้านชายแดน
มัน
ติดกันกับเขตอำเภอกุดบาก เป็นรอยต่อระหว่างกุดบากกับภูพาน
นะคะ ปะพี่จอยเราย้อนกลับ ไปค่ะ FC ทุกคน
ย่างไปเถียง
วันนี้เขาก็เลาะๆเละๆจังเลยเนาะวันนี้เรามาอยู่เขตอำเภอภูพานแล้ว แต่ว่าที่จริงนะ เอ้ยอะไรนะคะคนงามดำนาข้าวก็เลยงามคักเนาะน้องสีนุ่นไหมไม่ได้คนดำข้างหลังค่ะตรงนู้นนี่ตั้งอยู่โคกเรานะคะอันนี้เรามาพามาเที่ยวนะคะที่
นายาย
ชายนายายพี่จอย
นายายนายาจอย นายายของจอยเอง
ใช่ ก็เลยพอดีเลยมาแบบไลฟ์สดให้ FC ดีกว่ามีคลื่นนะคะโคตรดีเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะมีสัญญาณนะคะ มีสัญญาณโทรศัพท์ดีมากแล้วก็มีฝายด้วยนะเดี๋ยวให้ FC เราติดตามในคลิปต่อไปของน้องสีนุ่นนะคะ เดี๋ยวมีคลิปแน่นอนเนาะแต่ตอนนี้ก็
ส่วนมากคนจะมาตึกเบ็ด
แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาเลาะก่อนนะคะ
ข้าวนางงามแฮง
นี่
ผู้ใดอยากได้ข้าวปลูกติดต่อไว้เด้อจ้า
เยอะมาก
ใต้คอมเมนต์นะ
นี่ เสียดายแต่ตรงนี้ข้าวล้มนะคะทุกคนดู ข้าวมันล้มเพราะว่าพายุแบบพี่จอย
พายุมาเมื่อกี้นี่ แล้วมันเป็นน้ำพร้อมมันก็เลย
แตกต่างกันเลยกับทางนี้ยืนแบบสวยงามเลย นี่
นู่น
นี่
แม่นหมดเลย
นี่
อันที่เห็นเป็นข้าวนี่
นี่โอ้นะคะสวยมาก นี่ โอ้ ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ไหน <laughs> เอา โอ้ย <laughs> เอานะคะ FC ก็จะงงว่าอะไรไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ นะคะ คุณแม่นะคะได้ยินเสียงอีเมลดังๆนะคะ
เอาไปโทรหา
อยู่เถียง
โอ้ดูนะคะคุณแม่ดูใกล้ๆกัน
อันนี้ยายเราก็หาแนวมาปลูกเลย
นะ
พวกตะโขกตะไคร้เห็นไหม
เอา
โอ้
พี่จอย
พลาดแล้วหนึ่ง
เกือบล้ม
พลาดไปดูฝ่ายเราแล้วก็เดิน
ย้ายเลย
ไปเลย เอา
เอาดิ ลงไปเลย
โทรมาทวงเงินอีนิดน่ะ
โอ้ไปแล้ว
มันน้อยอย่างก็
ค่ะ
เดี๋ยวมันยังโทรไปอีมันยังเปลี่ยนเบอร์โทรมันยังอัดเสียงไว้
บายค่ะทุกคน โอ้ย ไปเบิ้งอันอหย่างก็นาฝ้ายนะคะ เดี๋ยวรอพี่จอยมาดีดูเทียงก่อน ตอนนี้กำลังโซเลกันนะคะ คุณแม่คุณตา คุณน้า นี่ นี่ นี่เทียงนาในตำนานใช่ไหมพี่จอย
แม่นเฮ็ดตั้งแต่ตาแล้วเรายังมานาได้เดี๋ยวนี้เราซักไม้คันเท้าแล้ว
นี่
ตาน่ะ
ปุยฝ้ายปุยฝ้ายมาดอกฝ้ายเอ้ยคือจังเพลงงานดอกฝ้ายเมืองเลยใช่ไหม
เออ อันนี้ก็มักถั่วแห่ถั่วแห่ยาย
ไหน
นี่ มักถั่วแห่ได้นี่ต้นถั่วแห่ยังมันเป็นนี่ก็คือกินบ่หวาดบ่ไหวเลย พี่น้องมาผ่านทางมา ส่วนมากนะทางเทิงกะเพิ่นก็จะจอดรถไว้ที่ตารางเถียงเขานี่แหละ แล้วเพิ่นก็จะเดินขึ้นไป
อ๋อ อันนี้ไง นี่ เป็นดอก โดนไปก็จะกลายเป็น เหมือนสีนุ่นใช่
เป็นปุยนุ่น
เป็นเหมือนสีนุ่นมาสัน
เป็นปุยนุ่น
ไปค่ะวันนี้เรา ดูฝาย
นี่นะเอ้ยต่อไปนะสิงามเด้ นี่มีต้นจานอยู่ตรงเถียงพอดีเลย มุมนี้
นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นฝายห้วยอีโดกใช่ไหม
ห้วยอีโดก
ห้วยอีโดก นี่ แต่ทาง ก็ขี้ตมนะ <laughs> รถไถน่าจะมาได้
ยามฝน รถไถ ส่วนมากข้างนี้เขาเอาแต่รถไถมานา รถไถเดินตามแล้วก็ต่อพ่วงอะนะ
อ๋อ FC ก็จะงง เอ้า สองพี่น้องนี่ อยู่ดีก็พาชมนะเข้าไลฟ์สดแบบไม่บอกไม่กล่าว นะคะ FC ที่มาอยู่มาเบิ่งย้อนหลังเนาะอย่าฟ้าวหายใดนะคะ คลิปนี้ก็มาแบบจับจูดนะคะนี่
มันมาแล้วมันมีคลื่นไง
ใช่ มันมีคลื่นด้วยนะนี่ ไป ดูฝายดีกว่านะคะ ขี้ตมมากเลยทุกคน
ฝนเพิ่งยาตกแน่
นี่
ป่าบ่ขึ้นเลย
FC ทักทายได้เด้อค่ะเนาะ นี่ก็พาเลาะๆไปนะคะ สวัสดี FC หาเข้ามาทุกคนเด้อ นี่พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ฝายสวยๆงามๆ
ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
นี่ ทางนี้จะน้ำเยอะกว่าทางด้านนี้เพราะว่า
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเก็บน้ำ
เนาะฝั่งนี้จะเป็นเก็บน้ำเพราะมีประตูเปิดปิดน้ำ
ฝั่งนี้จะฝั่งเป็นเก็บน้ำ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งปล่อย ฝั่งที่ต่ำกว่าจะเป็นฝั่งปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำออก น้าสาวเอยเรามักมาตึกจะดู พวกเขาเจ้าหน้าข้างๆข้างล่างเขาเจ้าเลี้ยงปลา
FC หนองคายเด้อครับ สวัสดีค่ะ หนองคายเป็นอะไรเนาะหนองคายไม่ได้ดูบั้งไฟพญานาคเลยนะคะ ปีนี้ไม่ได้ไปเบิ่งเลย
เนาะ
ใช่เราไม่ได้ไป
อยากไปอะปีหน้าปีหน้าเนาะอยากไป
<laughs> ปีหน้าปีฮือ
ต้องลอง
ใช่
ลองเบิ่งปีหน้าเขาอาจจะต้อง อยากไปฟังทางฝน
พ่อ พ่อ พ่อบินโดรนเลย บินละแม่ เออโทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> โทรศัพท์น้องนุ่นบินด้วยนี่หว่าลืม
อืม
ใช่นะคะ เดี๋ยว โอเค งั้นเดี๋ยวจะขอตัวแล้วนะคะ FC คนที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังเนาะเดี๋ยวค่อยดูภาพมุมสูงน้องนุ่นต้องขอตัวเอาโทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูง
ไปบินโดรนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราติดตามคลิปนะคะ ที่พามาหมู่บ้านไทยเลิงนะคะ แล้วก็รอติดตามด้วยว่าจะ มีเป็นคลิปที่อยู่ในความทรงจำอีกคลิปหนึ่งเลยนะ <laughs> รอติดตามนะคะ
แมน
สปอยไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูย้อนหลังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย